สวัสดีค่ะ หวั่นจะไม่มีบ้านอยู่ ดาราดังเอ วีระชัย ชีวิตเปลี่ยน รับซ่อมไฟ คนเห็นก็ตกใจไม่กล้าจ้างดารา หวั่นจะไม่มีบ้านอยู่ ดาราดังเอ วีระชัย หัตถโกวิท ชีวิตเปลี่ยนขายของไม่ได้ รับซ่อมไฟติดม่าน คนเห็นก็ตกใจไม่กล้าจ้างดาราไม่ซีเรียสคนมองตกอับวอนช่วยอุดหนุนหมูสะเต๊ะ เหลือเฟือมกจ๊กเจ้าของช่อง YouTube เหลือเฟือชาแนลมาเยี่ยมดาราชื่อดังเอ วีระชัย หัตถโกวิทไร้งานแสดงมาขายหมูสะเต๊ะก็ขายไม่ดีลำบาก เอ วีระชัยอยู่วงการมา 41 ปี ยอมรับงานแสดงห่างหายไปเลยเฉลี่ยปีละเรื่องมันอยู่ไม่ได้นะ เพราะเราไม่ใช่พระเอกค่าตัวเรานิดหนึ่งปีหนึ่งต้องเล่น 10 เรื่องถึงจะอยู่ได้ เรากลัวบ้านจะไม่มีอยู่ มันไม่มีตังค์จ่ายค่าบ้าน เพิ่งซื้อบ้านมาได้ 2 ปี ค้างค่าบ้านมาตลอด ร้านอยู่หมู่บ้านคนเป็นหมื่น เอ วีระชัยบอกว่า แต่มีคนมากินที่ร้านวันละอย่าง 10 คน แล้วจะไปอยู่ได้ยังไงตอนนี้ขายเอาทุนกำไรไม่มีเลย ก่อนหน้านี้รับทำหมดเป็นช่างไฟติดผ้าม่านทำประปา คนเห็นก็ตกใจ บางทีเขาก็ไม่กล้าเรียกแล้ว คนคิดว่าแกล้งทำ ถามว่าขายของเป็นคอนเทนต์แกล้งทำหรือเปล่า วีระชัยถึงกับลั่นว่าแกล้งบ้า ใครจะไปแกล้งเป็นปีๆทำจริงจังอยากได้วันละ 500 ไม้ขึ้น ทุกวันนี้บางทีก็ได้ 40 ไม้ 280 บาท เป็นอย่างนั้นจริงโอ๊ยตายแล้ว ยังรับงานแสดงอยู่หลังมีปัญหาโอลิเวอร์ เห็นก็ขอโทษจับเอาไปเล่นเลย ทั้งที่ถ่ายไปแล้วโอลิเวอร์ก็โอเค คนอื่นก็ช่วยอยู่เหมือนกันในวงการ มีคนช่วยเหลืออยู่ ไม่งั้นบ้านไปแล้ว แต่จะให้เขาช่วยตลอดก็ไม่ไหว เราก็ต้องยืนด้วยลำแข้ง อะไรทำได้ตังก็ทำไม่ถือว่าเป็นดาราเลย ถามว่าซีเรียสไหมคนมองเราตกอับ วีระชัยตอบว่าไม่ซีเรียสเฉยๆ ซีเรียสตรงที่ไม่มีตังค์มากกว่า คำพูดไม่เคยซีเรียสเลย พยายามทำเพื่อพยุงครอบครัว พยุงบ้านไว้ ชีวิตตอนนี้ลำบาก ตอนนี้ไม่มีคนมาอุดหนุน โดยเมนูที่ร้านมีหมูสะเต๊ะอาหารจานเดียวฝากมาอุดหนุนหรือเหมาไปออกบูธต่างๆ หรือมากินที่ร้าน หมู่บ้านพฤกษา 12 คลอง 3 รังสิต เพจหมูสะเต๊ะวีระชัยคลอง 3 ขอบคุณข่าวสดค่ะ